ผม ViewSan ขอแนะนำร้านพ่อมดเคียวเพย์ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน ใครที่สนใจอยากเติมเกมคลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคียวเพย์เกม ดอท คอม ร้านนี้ปลอดภัยแน่นอน แถมยังรับเติม Aov ง่าย เพียงใช้แค่ Open ไอ ดี ส่วนลดจะเต็มแถมมีโปรโมชั่นเคเบิลคอยสุดคุ้ม ฉลองครบ หนึ่งแสนไลค์ หน้าเพจพ่อมดแจกของมูลค่ามากกว่า หนึ่งแสน บาท แถมตอนชำระเงินก็เอาส่วนลดผมวิวไปใช้ ก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาด ต้องเคเบิลเพย์เท่านั้นนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ Aov
โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม ViewSan นะครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนะครับ มาเล่นโหมดบันเทิงนะก็คือโหมด Double Ultimate นะครับ ซึ่งตานี้ผมได้ ulti ของ Dextra มานะครับ มาดูกันนะครับว่า Allain ของผมบวก ulti Dextra มันจะโกงขนาดไหนนะครับ แต่ตอนนี้คือผม โดนแย่งเลนนะครับ เหมือนว่าลูกนะครับ จะมายืนทับเลนกับผมนะครับ ทั้งๆที่ผมเลือกเลนก่อน โอเค เจอทอนนะครับ โอเค เหมือนลูกมันจะเอาทอนนะครับ ผมก็ช่วยไปเนาะ แต่เหมือนว่าลูกจะได้คิวไปนะครับ ก็ปล่อยไปนะ โอเค ต้นเกมก็หาเงินนะครับ รีเวลสี่นะครับ จะได้แบบมี ulti แบบสองรอบนะครับ เชดเคแวน solo queue แวน อย่างตึง ไม่ดียอม solo queue แวน เออ ตอนนี้เราก็มี ulti แล้วนะครับ ว่าไงทอน ต้อง warp นะผมรู้สึกว่าทอนในโหมดนี้มัน โคตรแรงนะครับ ซึ่งมันแรงมากเลยนะครับ เป็นไปได้เราต้อง ulti เปิดแล้วแบบ มันต้องเล่นได้จริงๆนะครับ ถึงจะเอาทอนได้เนาะ โอ้โหยอนโดนซานิฟเก็บไปละ อาจากวันนี้แพนด้าเข้าไปล้วงทอนนะครับ ขอคิวได้ป่าวเพื่อน โอเคโดดไป โอ้อด อะไรวะ ไม่ปล่อยให้กันบ้างเลยเพื่อน โอเค เราเลี้ยวมา แต่ไม่น่าได้นะครับ skill มันเป็นอมตะเนาะ เหมือนจะมี fight กัน เลนบนนะครับ โอ้โห มาจ้าสุดจัด เหมือนเป็นมาจ้า ulti เซฟิล่านะครับ เป็นอมตะสองรอบนะ ถือว่าโกงมาก โอเค ฟันไป โอเค ได้ kill มาแล้ว เมื่อกี้เราไม่ต้องรีบกด ulti Dextra ก็ได้นะครับ ยังไงเราก็ไหวเนาะ โอเค ต้องรีบไปเลนล่างต่อครับ เดี๋ยวเลนล่างแตก ทอนอยู่ไหนนะทอน โอเคเพื่อนเอา object เป็นมังกรนะครับ นี้เราก็น่าจะแรงขึ้นเนาะ เหมือนตอนนี้เลนบนเขาจะไปนัวกันเลนบนนะครับ นี้เราน่าจะได้ป้อมนะ โอเคให้เพื่อนเราตีไปนะครับ เฮ้ยลืมดู map ไปนี่ว่ายังไม่สี่นาทีเลย โอเคนะครับรอดักฆ่าเนาะเป็นไปได้ถ้ามีตัวหลุดเราต้องฆ่านะครับอย่างทอนหลุดมาตอนนี้เราก็ต้องฆ่านะครับโดนตีเปิดไปเลย โอ้โหไม่ถึงว่ามันฟิกชิบหายนี่เราต้องหนีนะครับถ้าไม่หนีเราจะตายนะครับ อ่าแล้วเพื่อนผมมาแล้วไงครับจังหวะนี้เข้าไปย่ำกำมัม อ่าเอ้ยกดตีทันว่ะ ชิบหายผมกดอันตีเด็กต้าไม่ทันเอาเพื่อนก็ตายอ่าตายหมดคนไทย โอ้โหกดอันตีเด็กต้าไม่ทันเท่ากับชีวิตเปลี่ยนครับ นี่นะครับยืนเดียวอย่างนี้โดนผมตาปตีนโอเคตาย ถือว่าได้ล้างแค้นนะครับ ตายไปไอ้แว่น ไอ้โดบิตะ นี่น่าจะได้ป้อมนะครับสี่นาทีแล้วนะ โอเคตีไป มาอีกแล้วไอโดบิตะใจเย็น ดูโดบิตะมันโคตรแรงนะทุกคน โอ้โหโดบิตะไม่กล้าเล่น ระยะใกล้กับผมวะเขาจ้องจะเล่นระยะกับผมอย่างเดียวเลยนะระยะไกล แต่แต่ตอนนี้ผมมีอันตีแล้วไง ถ้าเข้ามาใกล้นะครับ ตาย แบบชิเน่เลยนะ โอเคเลนกลาง เลนกลางเหมือนจะนัวกันอีกแล้ว นี่ต้องเข้าไปช่วยนะครับ โอเคโดดโดดได้แวนว่ะ โอเคกวนตีเด็กล่าไป โอเคได้แวนสวย ไอ้เหี้ยผมตีซานิละทอนมันซอยฟรีเชี่ย โอ้โหทอนมึงจะฟรีกันไปแล้วตานี้ เป็นไปได้ต้องเอาทอนก่อนนะครับ ตานี้ทอนถือว่าเป็นศัตรูคู่อาฆาตมากโอ้โหแต่แวนผมจะโดดใส่แวนแต่แวนฟิกหนีเลยนะ ถือว่าแวนแบบ อะไรนะแบบกลัวจัดอะ โอเคเดินเดินหาลิ้นไปนะครับดักได้ดักนะครับ ตอนนี้แวนอยู่เลนบนนะนี่เราน่าจะได้นะครับแถมเรามีอันติเด็กต้านะครับโอเคโดดไปเลย ในป้อมเราก็ไม่สนนะครับโอเคกดอันติเด็กต้าไปล้วงแวนแบบเลือดไม่ลดนะครับ ที่ไหนทำกันได้บ้างครับก็มีที่นี่ที่เดียวนะครับ โอ้โหโดนโดนโดนโอเคได้ซันนี่มาตัวผมต้องบิดละไม่งั้นผมจะตายนะครับ โอเคบิดเลย ถ้าไม่รอดนี่ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับเมื่อกี้ ถือว่าเส้นยาแดงผ่าแปดมากนะ รอดมาได้เมื่อกี้
家庭こそが重要なんだ。這いつくばって死ぬか、剣を握って死ぬかだね。
โอเคครับ ดักดัก แต่เหมือนเขาจะไม่กล้าเล่นนะครับ ขอป้อมกลางอย่างเดียวเลยเนาะ รอนตีมาก่อน ผมน่าจะพอไฟได้อยู่ อ่า เลสเก็บทันนี้มาได้ถือว่าสวยจัด แต่ทอนมันก็เก็บยอนทีมเราไปนะครับ
それだけが、抗うことだけが。
อาแวนอย่างนี้รอดยากครับ ผมเอาคาป้อมเลยนะ เพราะผมรู้ยังไงผมก็รอดครับ ไอ้เหี้ย กูติดป้อม ไอ้เหี้ยทอนมึงอีกแล้วเพื่อน มึงเป็นอะไรเนี่ย อ่า ตลกในวันที่ผมเอาฮานะครับ เราจะเสียน้ำตาในวันที่ผมเอาจริง โอเค ฟันไป เก็บไปหนึ่ง เก็บไปสอง กวนติดีเล็ก ก็ไม่ดี กวนติเด็กต้า โอเค รอดได้ น่าจะได้กลางนะครับ ตีไป อ่า สวย แต่ที่ผมเล่นมาตานี้นะผมรู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามนะครับ ตัวปัญหาก็คือทอนนะครับ ซึ่งมันยิงฟรีแล้วผมตาย
人間の一番強い
เป็นไปได้ผมต้องล้วงมันนะ แต่ประเด็นคือมันเอาอันติเด็กต้ามานะครับ
奥義よりも強い。
ถ้าเราพลาดแค่ช็อตเดียวหรือมันกดอันติทันเราอาจจะเอามันไม่ได้นะครับ โอ้โห เพื่อนผมตายหมดงี้ผมน่าจะได้นะครับ เขาอันติ เขาจ่ายอันติหมดไปแล้วเนาะ โอเคฟันไป อ่าสนิทว่าไงจะสับผมเหรอ สับไม่โดนหรอกครับ ระยะสั้นไป อย่างนี้ตีตีแดงนะครับ ตัดเวฟนะครับ ตัดบัฟเลย อันติห้าวิ ใครโดนวะน่ะ ไม่ยอนโดนว่ะ เชื่อ โอเค อันติเดียวแล้ว โอเค ฟันเลย สวย อะไรครับ อะไรครับ โอ้โห เชี่ยแวนเอนจอยผม นี่ผมต้องกดอันตินะครับ โอ้โห ผมกดอันติว่ะ กดอันติเด็กต้า นี่นอนแน่ได้สนิทนะครับ มีอันติ ผมเหลืออยู่ โอเค เข้าไปฟัน สาวสตีม โอเค เก็บมาได้ โอเค ถือว่าสวยนะครับ ได้ทอนมาด้วย ตัวคีย์ฝั่งตรงข้ามเลยนะทอน โอเค ขายซื้อเคียวนะครับ โอเค ผมว่าแวนนี่ถ้าจะเข้าใกล้นี่ยากไปนะครับ ต้องมีอันตินะครับ โอ้โห พอโดนมาจาทีเดียว เลือดหายเป็นสองหลอดแล้วนะ ถือว่าแรงมาก นี่ผมต้องกลับบ้านนะครับ อ่า ทอนมันเอาอีกแล้ว มันจะแอคอะไรอีกแล้วนะ
相手の魂にまで届く。
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเคเดี๋ยวผมไปทำล่างนะครับ
กลับไปกันบ้านก่อน
โอ้โหเลนล่างแตกว่ะมากันไม่ทัน
俺たちもあいつらも
เฮ้ยสวยว่ะแรด เชียแรดผมก็โดนเก็บ
善悪なんてもの人間には
ตอนนี้คือก๊อตมันเกิดแล้วนะครับ เฮียแต่แพนด้าผมคิวได้ป่ะ โอเคอย่างงี้ผมตุยกลางเลย ไปครับรอเลี้ยวเจอผมสตาร์บัสตีมกดเอไป รอดว่ะรอดว่ะเฮ้ยผมจะตายผมไม่ตายก่อเพื่อนเลย โอเคอย่างงี้ได้จบได้นะครับผมจบได้โดยที่ไม่ต้องอันติของ Dextra นะครับสุดไม่สุดไม่กดก็รอด โอเคตีป้อมไป อี สี่ ชนะนะครับ ถือว่าเป็นการที่มาเล่น Double Ultimate ในรอบหลายเดือนนะครับ ถือว่าถือว่าสนุกอยู่นะโหมดนี้สำหรับใครที่อยากเล่นก็มาลองเล่นกันได้นะครับโหมดไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นครับถือว่าสนุกได้เลย สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง ViewSan ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ มีเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ